โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เซ็กซี่เกมเช่นเคยนะฮะ ด้วยงบ 50 บาทนะฮะ 50 บาทวันนี้จะไปได้ไกลเท่าไหร่นะฮะ อยากให้ทุกคนรับชมกันจนจบนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาห้องที่ผมเล็งไว้นะคือห้อง C02 นะครับ ห้อง C02 เนี่ยน่าสนใจนะ ไปเลยดีกว่าครับไป มา ปิงปองอยู่ไหม เปิดมา โอ้โห เปลี่ยนเขาเลยปะเนี่ย เกินไป เปลี่ยน อ้าว ชน โอ้นึกว่าเปลี่ยนเขาแต่ไม่ใช่ชน ถ้าชนอย่างนี้ขอดูก่อนหนึ่งไม้นะครับ <laughs> เข้ามาก็ ต้องใจเย็นๆนะนะ การเล่นนี่ไม่ต้องใจเย็นนะ เวลาโดนก็ต้องอย่าหัวร้อนนะครับ แต่ ก็ทำยากนะ พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ อันนี้เข้าใจอยู่นะ ผมก็ เป็น <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะฮะ ไม้นี้ออกอะไรนะครับ แต่ที่เล็งไว้อยากให้เป็นปิงปองเข้าไพ่สากลมากกว่านะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาปิงปองเข้าไพ่สากลตรงเนี้ยเขาไพ่ทึบจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าแดงมามันจะขึ้นแดงครับ มันจะไปซ้ำกัน เปิด7มาเหมือนจะน้ำเงินนะ โอเค ขึ้นน้ำเงิน ถ้าขึ้นน้ำเงินน่าจะไปทางปิงปองเขาไพ่ทึบ เหมือนจะใช่ ขึ้นน้ำเงิน เพราะนั้นลูกนี้ ต้องให้น้ำเงินเพื่อเป็นปิงปองเขาไพ่ทึบนะครับ โอเค ผมตามเขาไพ่ทึบแล้วกัน เขาไพ่ทึบปิงปองอยู่แต่แม่งยาวมากเลยว่ะ หน้าตาชิบหาย ขอไปน้ำเงินนะฮะ มา ไม้แรก จ่ายไปก่อน นะฮะ ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับ ตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับ มาดูกัน เปิดมาลูกดี อุ้ย แล้วเป็นเอ้ย น้อยกว่า อย่านะเว้ย มา6โอเค สวยๆ โก้ โอ้ย โอเคครับ รับเต็มนะฮะ ไม้แรก โอเค สวยๆ ไปต่อ อย่างนี้ เข้าไปทึบไหลอยู่ แต่ว่ามันน่าจะ มันยาวจังวะ <laughs> มันยาวจังวะ มันยาวเกินไปเปล่าเนี่ย ขอใส่น้ำเงินก่อนเลยแล้วกันนะ มา ลูกนี้ให้ไปที่น้ำเงินนะครับ ให้น้ำเงิน เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนนะ เขาไพ่ ปิงปองของเขาไพ่ทึบนะฮะ ผมว่าน่าจะเปลี่ยนนะ มันน่าจะเปลี่ยนแหละนะ มัน แล้วอีกอย่างแถวนี้มันมีเสมอด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาไหมเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ รับเต็มนะฮะ เอาเรื่อง มาเว้ย มาอยู่ เอาว่ะ เอาว่ะ ลูกนี้มีโอกาส น้ำเงินต่อนะ มีโอกาสน้ำเงินต่อนะ เพราะว่า มันขึ้นมาชนกับ น้ำเงิน5ลูกก่อนหน้าด้วยนะครับ มานี่ขอให้ไปที่น้ำเงินนะฮะ มา ใส่ไปเลย ชอบก็จัดขัดก็สวนใครอยากอ่านเขาให้เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะ มาดูกันครับลูกนี้เปิดมาเอ้ยโอเค รับเต็มดิครับดอกนี้สวยๆโอเค เว้ย มา ตรงนี้ก็น่าตัดนะฮะตามเขาไพ่สากล ถ้าสากลหน้าตัดแดงถ้าดูจากสากลนะแล้วตัดแดงมา ตัดแดงน่าจะตัดแดงว่ะผมขอตัดแดงแล้วกันนะเพราะว่า มันมี5ลูกเหมือนกันน่ะเปิดไปแล้วกันที่แดงนะ มา5ลูกของน้ำเงินนะฮะ ตรงไอเนี่ยเห็นไหมผมจะบอกไงดี <laughs> 5ลูกน้ำเงินอ่ะลองดูในสากลมันจะมี5ลูกนึงที่ยาวมาแล้วคือเนี่ยมันชนกันนะ6มา ยังไง6มา โอเค เปิดเอ้ยโหตกใจแม่นึกว่า <laughs> ลดแต้มโอ้โหตกใจหมดโอเคฮะรับเต็มนะฮะดอกนี้โอเคสวยๆไปตามเขาไพ่สากลนะครับเขาไพ่สากลสวยๆขนาดนี้ ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นลูกติดนะ ถ้าดูจากสากลตรงนี้ไม่น่าเป็นลูกติดนะครับน่าให้น้ำเงิน ขอใส่น้ำเงินแล้วกันนะครับมาใส่ไปเลย เอาน้ำเงินแล้วกันนะ ถ้าดูจากสากลเนี่ย มันเว้นกันว่ะมันเว้นกันแต่ผมคิดว่าน่าจะ เป็นน้ำเงินนะครับอันนี้50-50 พอสมควรเปิดมาลูกนี้สวยๆและเป็นเรียบร้อยครับโอเค รับเต็มนะฮะดอกนี้โอเคเลยสวยๆกันไป วู้ สวยงาม น้ำเงินมาตรงนี้หน้าน้ำเงินต่อว่ะ ตรงนี้หน้าน้ำเงินต่อจริงๆ ผมขอมัน50-50ว่ะขอไปน้ำเงินอีกทีแล้วกันนะฮะมา วัดไป วัดไปเลย นะชอบก็จัดขัดก็สวนใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะเขาไพ่โป่งก็จะเป็นน้ำเงินขึ้นมา3ลูกชน3ลูกแดงด้วยนะครับตรงนี้เปิด2มาและเป็น2แต้มเฮ้ย โอเคโอ้ย เมียโอเค รับเต็มนะฮะดอกนี้สวยงาม สวยงาม ไปกันต่อนะฮะไปกันต่อ มาลูกนี้นะฮะลูกนี้ให้เป็น2ตัดตามเขาให้สากลแล้วกัน นะฮะ แต่ก็น่ากลัวอยู่นะลูกเนี้ย ค่อนข้างยากนะ <laughs> ห้องนี้ไปมาแม่งเริ่มยากแล้วแต่ว่า แดงดีกว่านะฮะขอไปแดงนะครับมาใส่ไปเลยที่แดงนะฮะ ใครอยากอ่านก็ให้เป็นตามลายแทงของเรามาได้เลยครับ นะ มา ดูกันเปิดมา3แล้วเอ้ยเอาน้ำอยู่เรียบร้อยครับรับเต็มนะฮะดอกนี้เอาเรื่องว่ะ ไปกันต่ออย่างนี้ไปกันต่อ ค่อยว่าง่ายหน่อยนะอย่างนี้ โอเค ลูกนี้นะฮะลูกนี้น่าให้น้ำเงิน นะฮะน่าให้น้ำเงินเพราะว่าถ้าสังเกตของเขาให้โป่งเนี่ยน้ำเงินขึ้นทะลุมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม้นี้น่าให้ไปที่น้ำเงินนะขอใส่ไปที่น้ำเงินเลยนะมาฮะ ขอไปก่อน 1,000 นะฮะหย่อนไปก่อนเพราะว่าอีกใจหนึ่งก็กลัวลูกคู่มันจะมาเหมือนกันนะ มัน ห้องนี้มันเอาตรงยากจริงยากเลยจริงอะ <laughs> เปิดมาลูกนี้ และเอ้ย ไอ้เชี่ยอย่าโอ้ยโอ้โห เอาว่ะ มาที่หลังดังกว่ารับเต็มนะฮะโอเคว่าจะหยอด 1,000 เผื่อมันขึ้นลูกคู่เพราะใจก็ไปลูกคู่อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า อีกใจก็ไปทางปิงปองเขาไปโป่งนะมาลูกนี้ขอไปน้ำเงินอีกทีนะครับป่า ให้ไปที่น้ำเงินนะให้ไปที่มังกรเขาให้โป่งนะครับถ้าในเมื่อมาอย่างนี้ใส่ไปเลย 5,000 นะฮะมา อยากอ่านเขาไม่เป็นก็ตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับเอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเน็ตจะไม่ดีนะเนี่ย และ โอ้ยเรียบร้อยปะเนี่ยเฮ้ย มาดิครับเรียบร้อย7รับเต็มนะฮะดอกนี้โอเคเหมือนเน็ตจะไม่ค่อยดีแล้วผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ เนื่องจากอินเทอร์เน็ตไม่รู้ว่าเป็นที่ผมหรือเป็นที่ค่ายเซ็กซี่นะอันนี้แต่ว่าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ